ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า สวัสดีจ้า
วันนี้มีอะไรมารีวิวหรือเปล่าปาลิน
เออ
เออ มีอะไรมารีวิวครับ
ตุ๊กตาปาร์ตี้
ตุ๊กตาสุ่มนะทุกคนมันจะนี่มันเป็นกล่องตุ๊กตาสุ่ม
ใช่
นี่มันจะมีทั้งหมดกี่สี นี่นะทุกคนมันจะมันจะเป็นแบบนี้นะ
ดูนี่นะอันนี้มันจะมีสีขาวกับสีดำ
สีขาวสีดำใช่ไหม
อันนี้มีเป็นสีเรนโบว์
สีเรนโบว์
อันนี้สีม่วงกับสีเขียวอันนี้สีส้มอันนี้สีม่วง
และสี โอเคเนี่ยทุกคนมันจะเป็นกล่องสุ่มตุ๊กตาสีอะไรแล้วก็จะเอาฟองน้ำเช็ดหน้าออกนะแล้วก็จะได้ว่าผมอ่ะมันจะเป็นสีอะไรเราลุ้นกันทุกอย่างเลยนะทุกคนว่าอันเนี้ย มันจะได้สีอะไรลุ้นทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างเลย
ใช่เปิดเลย
ตัวนี้มันเปลี่ยนอะไรก็ได้
เอาไปลินเปิดเลยดูสิว่าเขาจะมีอะไรมาให้ดูบ้างนะทุกคนมันจะมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือเฮ้ยตุ๊กตาปาลินทำไมไม่มีเฮ้ยมันต้องลุ้นเอาใช่ไหมว่าจะเป็นได้เป็นตุ๊กตาตัวสีไหนใช่ไหมปาลิน
ใช่
ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้แต่เราแกะแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราแกะแล้ว
นี่ชุดใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือชุดมันนะเขาให้ชุดมันด้วยเขาให้ฟองน้ำมาฟองน้ำรูปอะไร
รูปหัวใจ
นี่เขาให้ฟองน้ำมาด้วยแล้วก็เฮ้ย
เอ้า นกแหก
เฮ้ย
รองเท้าเหม็นเหม็น
เราได้รองเท้ามา รองเท้าสีชมพูหมวกล่ะ
ผมเป็นสีม่วง
ผมเป็นสีม่วงมันจะแปลงร่างผมได้ไหมเฮ้ยแปลงได้แปลงได้
อ๋อเอาฟองน้ำในเอาใส่น้ำใช่ไหม
ใช่แล้วก็ถูๆ
เอาบาร์บี้ใส่แกะถุงนี้แล้วก็เอาบาร์บี้ใส่แล้วก็เทน้ำ
โอเค
ก่อนแรกแกะป้านะ
โอเคเอาใส่เอาตุ๊กตาตัวนี้ใส่ในนี้เลยครับทุกคนใส่ในนี้เลยนะ
ต้องใส่น้ำโอ้ยนั่นสิ
หรือเราจะเทน้ำใส่ก่อนหรือว่าจะเอาตุ๊กตาใส่ก่อนดีปริน
เอาตุ๊กตาใส่ก่อน
เอาตุ๊กตาใส่ลงไปเลยนะ
นี่ขยับได้
ใช่เอาตุ๊กตาใส่ลงไปเลยนะ
อ้าวไม่ได้
ใส่ลงไปอุ๊บอ๋อขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่า ต้องทำทำอะไรครับปริน
ใส่น้ำ
นี่เรามีน้ำเตรียมมาแล้วนะป้าป้าพ่อพ่อได้เอาน้ำเตรียมมาให้ปรินนะ
อย่าใส่เยอะเกินไปนะ
มันต้องใส่ให้ท่วมนะ นี่นะทุกคน
มันต้องใส่เยอะซะแล้วพ่อต้องปิดให้แน่นนะ
โอเคเราค่อยๆเราต้องเทนะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเริ่มเป็นสีสีตุ๊กตามันเริ่มออกแล้ว
มันออกตอนไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมเฮ้ยตุ๊กตาเริ่มลอกแล้วทุกคน เฮ้ยลุ้นกันลุ้นกันเราจะได้ตัวไหนสีอะไร
อยากขยับอ่ะ
เดี๋ยวเทมันเสร็จเห็นไหมพอเราใส่น้ำใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นมันสีม่วงก็จะออก
อ้าวมันลอยแล้วมันลอยแล้ว
เดี๋ยวต้องใส่น้ำมันเต็มๆก่อนนะ
พอแล้ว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 เออ
เออเออ
เฮ้
เอ๊ะทำเป็นสีม่วงอ่ะ โอเคเขาสีใส่ได้ไหมทีนี้เราก็เอาฝานี้ปิดนะทุกคน มันจะหนักไหมอ่ะพ่อปอพ่อพ่อพ่อเอาฝาใส่ให้ปาลินเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ
พ่อหนู
พอเราปล่อยไปใช่ไหมแล้วมีการเขย่า เขย่าด้วยใช่ไหม มันก็จะทำให้ เหมือนกับว่าสีของตุ๊กตาออกนะทุกคน อุ้ยหัวสีส้มไปเล่น
หัวสีส้ม
เห็นไหม
แต่ผมเป็นสีม่วง
แต่ผมเป็นสีม่วงมันต้องมันต้องเอาโฟมเอาโฟมถูใช่ไหม ต้องเอาโฟมถูเดี๋ยวนะพ่อปอเขย่าก่อนนะ
ใช่
อันนี้เขย่าเขย่าขึ้นขึ้นลงลงให้มันเออโอเคเขย่าจนกว่าสีมันจะออกหมดนะ
หลับ
ทำแบบนี้สิลูก
โอเค
โอ้ยเขย่าเขย่าเขย่าไปเลยเขย่าไปเรื่อยๆนะทุกคนเขย่าไปเรื่อยๆโอเคเฮ้ยทุกคนปาลิน เฮ้ยชุดสีฟ้า ปาลินเห็นชุดไหม
ไม่
เฮ้ยชุดสีฟ้าน่ะทุกคน
ป่าดูดูซูดนั่น
ดูชุดมันสีมันมีสีอะไรบ้าง ปาลินดูชุดบาร์บี้สีมีสีอะไรบ้างเฮ้ยตัวนี้แน่นอนเลยปาลิน เนี่ยตัวนี้แน่นอนเลย
หนูเห็นเป็นสีม่วงม่วงอ่ะ
นี่สีม่วงใช่ไหมเราได้ตุ๊กตามาสีม่วงใช่ไหมแต่ทีเนี้ย เฮ้ยปาลิน
เขย่าใหม่สิ
เขย่าใหม่มันจะต้องออกเป็นสีฟ้าแน่นอนทุกคน ลองนะ เฮ้ยมาแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ทุกคนน้ำมันก็ออกน้ำฟุ้งฟิ้งสวยมากเลยนะ
พ่อ
นี่นะทุกคนเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเราได้ตุ๊กตาคือ ผมสีส้มเสื้อสีฟ้านี่มัน
โอ้ ย
นี่มันคือตัวนี้นะทุกคน มันจะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ ตัวนี้หรือเปล่านะทุกคน คืออะไรคะรองเท้า
รองเท้ามันจะเปลี่ยนสีได้เหรอ
มันจะเปลี่ยนสีได้ไหมเอารองเท้ามาลองหน่อย หรือว่าเปลี่ยนสีได้แค่ หรือว่าเปลี่ยนสีได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวไปเลย เฮ้ยรองเท้าไม่เปลี่ยนสีนะครับทุกคนอ่ะต่อไป
อันนี้มันเป็นแค่ลุ้น
ลุ้นเฉยๆเหรออันนี้ล่ะ
อันนี้ผม
ผมมันเปลี่ยนสีไหมปาริน
เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมครับ
พ่อเอาออกเลยจะมาไปก้นไป
อ่ะอ่ะจุ่มน้ำดูสิผมมันจะเปลี่ยนสีไหมเออเอาฟองน้ำอ่ะถูถูถูปารินถูถู
เอาจุไปเลย
อ่ะ จุ่มไปเลย
เอา
เฮ้ยเปลี่ยนไหมเฮ้ยเหมือนเปลี่ยนเลยอะ
ไม่เปลี่ยน
ปารินลองฟองน้ำถูถูสิ เปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่เหมือนหรอไม่เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนเหรอ
ไหนบอกว่า
นี่ไงเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีผมไฮไลท์เฮ้ยนี่ไงปารินเฮ้ย
ไหนอ่ะไม่เห็น
เห็นไหมสีม่วงอ่อนทีเนี้ย
ลองลองลองไปสองใหม่สิ
เนี่ย จากสีเข้มๆนะทุกคนก็เลยกลายเป็นสีม่วงอ่อนๆ
เออ
เอาเอาอันนี้ถูถูหน่อยอ่ะถูถูจับถูถู เปลี่ยนไหมจับลองจับเป็นเส้นเส้นถูดิ ถูหน่อย นั่นแหละนั่นแหละปารินนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยมันก็เป็นอยู่นะ เนี่ยมันก็เป็นคนละสีอยู่นะ เอาปาลินถูไม้ถูไม้ถูตรงนี้อีก
มัน
ไม่เป็น
ไหนมันเปลี่ยนหน้าได้นะ
ต่อไป ทุกคน ปาลินอาเปิด
เปิด
หมุน
เออ เออ
ทุกคนเราจะเอาตุ๊กตาเราออกมาแล้วนะปาลิน
ยังไม่ยังไม่ออกหมดเลยอ้า
เอาออกมาเลยอุ๊บ อ้า
หน้าไม่เนียน
หน้าไม่เนียนต้องเอาฟองน้ำถูนะ
หน้าไม่เนียนเลย
ต้องทำความสะอาดปาลินต้องทำความสะอาดให้น้องด้วย
ฟีฟีฟี
อ่าแบบนั้นแหละเอาฟองน้ำถู
ไม่เหมือน โอ้ย
ถูตุ๊กตาด้วย อ๋อเออนั่นไงนั่นไงทำความสะอาดน้องให้มันสะอาดสะอาดค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนสีได้นะ
เนาะ
เอาไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ขอดูในรูปหน่อยนะ อันนี้
อ๋อ
อันนี้มันไม่ได้เป็นรูปร่มนี่
อ๋อปาลินต่อไปเรามาใส่ชุดให้น้องดีกว่า อ่ะใส่ชุดให้น้องเลยค่ะ
มันใส่กระโปรง
อ่ะใส่กระโปรงให้น้อง
เออ
อ่ะช่วยกัน
โอ้อยากได้ตัวสีม่วง
เราสุ่มได้ตัวสี
อุ้ย
นี่กระโปรงได้แล้วทุกคนใส่หมวกให้น้องค่ะหมวกม่วงค่ะ
โอ้ยอยากให้มันเป็นสีส้ม
อ๋อ อ่ะใส่รองเท้าให้น้องหน่อย โอเค นี่ทุกคนได้แล้วน้องสวยแล้ว
เออใส่ให้หน่อย
นั่นปรินใส่ได้แล้วหนึ่งข้าง อึ๊ฟ ใส่รองเท้าให้น้องก่อน โอเคอุ้ยสวยงาม มาครับทุกคนอันนี้เราเตรียมน้ำอุ่นกับน้ำเย็นไว้แล้วเขาบอกว่า
อุ้ยน้ำแข็ง
ขั้นตอนที่สามก็คือ ขั้นตอนนี้เขาบอกว่าต้องเอาน้ำ เย็นเช็ดหน้าก่อนนะครับเอาน้ำเย็นก่อนครับปริน อ่ะ
แค่หน้ามันจะเปลี่ยนสีเหรอ
ลองเช็ด ลองเช็ดเช็ดหน้า เปลี่ยนไหมอ่ะ
เฮ้ยต้องใช้อีก
อ่ะ เอาน้ำเย็นเช็ดหน้าก่อน
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
อ่ะต่อไปน้ำอุ่น
นักมันใช้อะไร
เช็ดหน้าเอาเช็ดไป
อุ้ยอุ่นอ่ะ เราแค่เธอเราแค่เธอ
มีไหมอ่ะ
เราไม่เห็นเลย
เหรอ
ซื้อมาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก อ่ะจุ่มหัวสิ
โอ้ย โอ้พระเจ้า
อ่ะเช็ดเช็ด แล้วก็
ขอบคุณ
เช็ดหัว
ด้วย น้ำอุ่น
น้ำอุ่น ก็ไม่เป็นอ่ะก็เป็นเหมือนเดิม
มีน้ำแข็ง
เอาวางไว้ดีครับอ่ะเช็ดเช็ดในน้ำเย็นเลยอ่ะเช็ดน้ำเย็นก่อนปรินอ่ะเช็ดน้ำเย็นก่อน
โอเค ให้นี่เช็ดไหม
เช็ดอ่ะเอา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  โอเค
เออ
ไม่เป็นอ่ะปาลินวางไว้เอาน้ำแข็งวางไว้ต่อไปเช็ดน้ำอุ่น อ่ะเช็ดน้ำอุ่น
มันต้องคิ้วคิ้วคิ้ว
เอาถูถูดิต่อไปผมนะทุกคน
มันต้องมันต้องใส่
อ่ะถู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 เอานั้นถูเอาโฟมถู อ่ะแล้วก็น้ำอุ่น
ป้า น้ำปูน
เป็นไหมเนี่ยอ่ะถูถูเอาโฟมถู
ชิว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 ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอ
ใส่รองใส่รองเท้าให้มันก่อนได้ไหม
คนตุ๊กตาที่ปาลินได้แต่อันนี้คลิปนี้ก็สนุกมากนะครับได้ลุ้นได้ลุ้นตุ๊กตาว่าตุ๊กตาที่เราทำมามันจะได้เป็นสีอะไรใช่ไหมปาลิน bye bye นี่นะครับทุกคนตุ๊กตาที่ปาลินได้ลุ้นมาตุ๊กตาที่ปาลินได้ลุ้นมานะครับมันก็จะเป็น
มันหก
ผมสีม่วงหัวสีแดง bye bye ฉันแปลงร่างเป็นผมสีส้มแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
ฉันจะไปแล้วนะปาลิน
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ยคลิปนี้สนุกมากมายเลยครับทุกคน
ไปแล้วนะคะบ๊ายบา ย